ขอกฟรีฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะมันไม่นอนนะมันอ๋อ ฮัลโหลเออดีฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวภาคนี้นะเราจะไปขุดเหมืองกันนะเหมือง คือเราเล่นใน normal มาใช่ไหมแต่นี่มันจะเป็นเหมืองในหมวด hard มันจะเป็นยังไงนะครับเราก็ติดตามมาติดตามกันแต่ตอนนี้คือเราก็ต้องหาที่ลงเหมืองเพราะฉะนั้น เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข็มทิศไปด้วยกันหลงกันหลง อ่ะเข็มทิศเรียบร้อยไป
เมืองอยู่ไหนฮะ
ไม่รู้ดิก็ค่อยๆเดินไปเดินไปข้างหน้านั่นแหละ ดัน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  กลางวันแสกๆมันคงไม่มีอะไรมาบึ้มเราอะเนาะ
หิวเร็วมาก
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
แป๊บเดียวเหลือหลอดหายไปหลอดหนึ่งแล้วเกอร์
หมวด hard มันก็อย่างเงี้ยเอาอาหารมากินไหมเนี่ย
ไม่ได้เอามา
ไปเอาเลย ของเราเรามาพอดี เราไปเอาด้วยดีกว่า <laughs> เอามาให้เต็มหกสิบสี่ไปเถอะเพราะยังไงมันก็เต็ม
เออ อ่า อ่ามาอย่างไรเนี่ย
ออยครับเลยทำขน ทำขนมปังอะออยทำไปเลยเราเอามาเอาแต่ให้เต็มหกสิบสี่ไปเลย
ทำบอเป็นอะ
<laughs> วิธีการทำขนมปังเอาวีทมาวางบรรทัดแรกให้จบสามช่องอะสามช่องบนอะหรือ
ไอ้ยะ
อ่าแล้วก็ทำมา
โอเคฮะ ทำมาสามเจ็ดอันก็พอมั้งเนี่ย
โอเคอ่าแล้วก็ไป อ่ะเรามีทางออกพิเศษนะฮะตรงนี้ อันนี้ก็มีระเบียงบ้านนิดนึงให้มันดู หน้าไม่แบนๆแต่มันก็จะดูแปลกๆ <laughs> นิดนึงอ่ะนะโอเคไปดูดิไม่ทันไรเลยดูดิหมวด hard หิวละ แต่เราจะเล่นหมวด hard กันได้อีกนานขนาดไหนเนี่ย
ต้องลองฮะจังหวะนี้ขุดไม่เกินสามบล็อกอะหิวแล้ว
เออเนี่ยวิ่งวิ่งออกจากบ้านก็หิวละ เจอทางลงไหม เฮ้ย
เจอเลยฮะจังหวะนี้ จังหวะแสกๆเลยนะซอมบี้
อยู่ใต้ต้นไม้ไง
เกอร์อะไรอะ
สเกลสเกลอยู่ใต้ต้นไม้
เหล็กเหรอ ดาบเหล็กเหรอ ดาบเหล็กเหรอ
ใช่ใช่ใกล้พังแล้ว
เราดาบหินอะ
ไม่เป็นไรหรอก <laughs> เราใช้ของเหลือใช้ อ้อยหาที่ลงดิ
ขุดเองไหม
ฮะไม่อะ
ขุดลงไปเลยไหม
ไม่มันช้า คือถ้าเราเจอทางลงอ่ะมันจะเชื่อมต่อไปยัง จุดต่อต่อไป
เจอหาหาบ้านไม่เจอ
อือ
หาบ้านไม่เจอจริงๆนะจริงๆอันก็ไม่รู้ดิเกอร์หาบ้านไม่เจอเลย
เออ ฮะ <laughs> ไกลเกิน
ไอ้เกินดูดิโดเดย์เดียว
อ่านี่ไงเจอทางลงแล้วออยเจอทางลงแล้ว
ไหน
เจอเราปะเนี่ยเออเดินตรงมา
เห็น หิวแล้วอ่ะ
เราไม่มีบล็อกอะไรเลย
กินแป๊บ
เออ อ่ะหาทางลง เออลงดีๆนะ ไม่ได้เอาถังน้ำมาด้วยดิค่อยๆขุดข้ามบันไดลงไปแล้วกัน เอ๊ะเอ้ยอ๋อเห็นน้ำตรงนั้นใช่ป่ะ
ได้ เห็นเห็นโดดเลยเหรอ
ใช่ใช่อ๋อ
เอาสีแดงหรือสีน้ำเอาดินเอาสีแดงหรือสีฟ้า
สีฟ้าดิ
เอาแดงแล้วกันโดดเลย
ดีฮะดีทำดีมากจริง
เนี่ยสีแดงแดงเนี่ยโดดไปเลย
ๆโอ้โอ้ยโทษเอ้ย
เอ้ยเกือบเกือบแล้ว ลงลงแดงก่อน
น้ำน้ำตรงนั้นได้ใช่ป่ะ
เมื่อกี้ลงแดงมาก่อนแล้วลงฟ้า
อ่ะ อ่ะขุดเลย <laughs> เห็นแล้วแสกกลางเลย
ก่อนน่ะตีเราไปเนี่ย
อ่ะ จะขุดดิน อ่ะลงมานะจุดตรง โอ้สองชั้นใช่
ทำไมมันน่ากลัวจังเลยเนี่ย
ขุด ต่อไปด้านนั้นก่อนแล้วกัน
มันน่ากลัวแปลกๆนะ
อ่ะฮะ อันตรายบอกให้โอ้โห ว้าว
เฮ้ยนี่มันโอวัลติน
กินไปดิ
<laughs>
ในมืดๆนี่คือต้องขุดสองคนอ่ะคนหนึงมองทางคนหนึงขุดอ่ะจริงๆงั้นมันจะมาด้วยไม่รู้ตัวจริงๆต่ำ เอ๊ะจริงๆเนี่ยเหมืองแถวบ้านเราก็มี <laughs> ทำไมเราต้องมาสักไกลใช่
เฮ้ยทาน
เอ้ยได้ยินเสียงแล้ว
ทานตากบ
ได้ยินเสียง ไอ้นี่ก็เก่าแท้
เสียง เสียงอะไรเสียงอะไร
ซอมบี้
ไม่กลัวหรอกซอมบี้ขี้เล็บ ไม่ได้ขมาไม่ขนาดมือฆ่าหรอกจริงๆซอมบี้อุ้ยวัตเตอร์แมว
แสงไง
เกอร์ปักทอดเหรอ
ใช่
ดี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 
เข้ามาแล้วเลี้ยวขวานะ อ้าว ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ตันงั้นคงต้องไปด้านซ้าย
เล็ก
ตับ อ้า
โทษโทษ
อ้า
ที่ตีเศษผม ลอยเลย
กระเด็นกันเลยทีเดียวนะตอนนี้คือเอาหมดอะถ่านถ่านยังขาดแคลนอะตอนเนี้ย เพราะว่ามันออกจากบ้านไม่ได้ไง จะมีสักกี่ครั้งที่ได้ออกจากบ้าน
โอเคโอเค
ซอมบี้เยอะขนาดนี้
ตันแล้วเหรอ
อ่ะงั้นเดี๋ยวงั้นคงต้องไปทางด้านขวา
ตายสิ
เออขอโทษ ซ้ายอ่ะ ข้างหน้าปลอดภัยไหม
น่าจะปลอดภัย
เหรอ อย่าเดินตัดหน้าดิ อ่ะไปคนละทาง เจออะไรก็ตะโกน
เจอเจอหิน
หิน นั่นไงตู่ว่าละ
ที่
ตัน ขอความกรุณาอย่าเล่นมุก <laughs> พูดตันทีไรเดี๋ยวเล่นมุกทุกครั้งเลยนี่
เล่นเล่นเปลือกหอยก็ได้
อีกอะ
เจอแต่ถ่านอะ
ก็ขุดดิ มีทางไปต่อไหมหรือว่าตัน
ยังยัง
ตอนนี้ก็เจอถ่านเจอเหล็ก
มีทางหลายทางเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เอ๊ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาหลังจากที่เราขุดถ่านเออ
ยัง ยังไม่เจอน้ำชาเขียวเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงเงียบแป๊บ เงียบแป๊บเดี๋ยวมันได้ยินเสียงซอมบี้ หรือว่าเสียงออยเลอร์
ยังยังไม่ได้เลยเลย อู้ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ใช่ไหม เออโอเคเฮ้ยเรียกเพื่อนได้นะระวัง เฮ้อโอ้ achievement ได้เลยทันทีฮะอ๋อตบมือแป๊ะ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 
กลัว เราไม่กลัวแค่ซอมบี้เรียกพวกอะ ต่อให้เลยอะหนึ่งต่อสิบอะ
creeper เรียกพวกอ่ะ
อ่าอันนั้น
อันนั้น มันรูมัน
เข้าเกียร์หมาแป๊บ
เวนห้อง
นอนห้อง ห้องอ๋อ
เกียร์หมานะฮะ <laughs> ก็ชอบมุกนี้เลยจริงๆอ่าเลี้ยวขวาใช่ไหมอ่ะ แบบ
เกอร์อยู่ไหนอะ
กำลังไป ตอนนี้อยู่ตรงสามแยก อยู่ตอนนี้อยู่ตรงสามแยกปาก
ติดไฟแดงเหรอ
เอ่ออยู่ตรงสามแยกปากเกร็ดไม่ใช่แล้วมันต้องสี่แยกนี่หว่า
ติดไฟแดงเหรอตอนนี้
เออไฟแดงเอ้ยเราเจอไฟสีน้ำเงิน
เดี๋ยวยัง
น้ำ
ดีดี
เราอุดน้ำแล้ว อ่าเราตามกำลังตามร่องรอยออยอยู่โอเคงั้นเรา จะเบี่ยงไปดัดเอ้ย
เจออะไรฮะ
สีเตนเดินมามันระเบิดตุ่มได้ตุ่มได้มันระเบิดตุ่มได้ตุ่มได้
เป็นไงบ้างฮะตู้ไหมฮะ
มัน เคลียร์ฮะ
ตู้ไหมพี่ตู้ไหมตู้ไหม
ไม่ตุ่มไม่ตุ่มไม่ตุ่ม
ตู้สิพี่ตู้
แมว ของตกนะ
พี่คริ
แล้วว่าเราเห็นตัวสีเขียวๆอยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่งนะ ใช่เลย
โอ้ยเกิดเกิดเกิดลงหัวตู้
<laughs>
เรียกมันลงมาไม่ยอมไม่ศึกษาเราเลยข้างหลัง
มันเล็งใครออยมันเล็งใคร นี่
ตู้
ทางอื่นเคลียร์หมดเรียบร้อย
คือเมื่อกี้เกอร์อยู่นี่
อ่า
เราอยู่นี่
เออ
แล้วเกอร์ไม่สงสัยคนข้างล่างเลยเหรอ ไอเราก็งงทำไมเกอร์มองอะไรวะจะหลอกเกอร์อยู่
<laughs>
เดินมาแต่ไกลเลยเขียวๆ ขนลุกเลย ขนตูดนี่ชูชันเลยทีเดียว โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มันเล็งเราอยู่ออยฆ่ามัน แล้วเราไม่ตกใจกว่าเหรอตกมาตรงหน้าเลย
รู้สึกเขาว่าอันตรายเนี่ยจริงๆ
โอ้ย เคลียร์ไหม
น่าจีอันตรายมากเลยเนี่ย ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอเคงั้นมาด้านนี้ด้านนี้ทะลุข้างนอกอ่าด้านนี้ทะลุข้างนอก โอเคด้านนี้ทะลุข้างนอก ด้านนี้ทะลุข้างนอกขุดแรงบน
โอเค
ด้านนั้นด้านนั้นตันไหม
ยังยังยังไม่ดัน
อ่าไปเรื่อยๆแล้วเราไล่ขุดแร่ตามหลัง
โอ้ช
เดี๋ยวต้องมีรหัสละ ซอม ซอมตันเปอร์
ฮะ
ซอมตันเปอร์ซอมซอมบี้ตัน skeleton เปอร์ creeper รหัสสั้นๆ
น้องเขียวดีกว่าเปอร์อะเขียว
น้องเขียวน้องเขียว
ไอ้เขียวเขียว
น้องเขียวน้องเขียว
เดี๋ยวพูดบ่อยเดี๋ยวมาไม่ได้หันหลัง
มันบอกเรียกกูเลย
พูดฐานอยู่ เดี๋ยวบอกเรียกกูลึกได้ได้จัดไปเดี๋ยวมาหา ที่หาย
อืม เอ้ยเหมือนได้ยินเสียงพี่ตั้นมา
พี่ตันคุยกันได้อยู่ จะไปเอาน้องเขียวนะ
โอ้ข้างหน้าข้างหน้ามีหลุมลึกนะระวัง
โอ้ โยนตินด้วย
อ่าฮะ โอ้ข้างหน้ามี
เล็ก
ขุดเลยออยขุดเลย
เล็ก
โอ้ สองตัวเนี่ย
ตัวอะไร
สองตัว
อย่าไปกลัวถือดาบด้วย
เดี๋ยวออยเดี๋ยวเราปักทอแล้วกันออยไปขุดนะ เราเปิดทาง โอ้ข้างหน้าแมงมุมตาเรืองแสงแต่ไกลเลยฮะท่านผู้ชมเห็นไหมแมงมุมแมงมุมตาจะเรืองแสงนะฮะแล้วมันไม่ได้มาคนเดียวฮะมันมาสองตัว
แมงมุมขยุ่มหลังคา แมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากินมด
หมาบ้านออย
ใช่ใช่ โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้
โอ้ ฆ่ากันอีกอ่ะ
ขอโทษครับรู้เลยว่าใครตี
โอเค อ่ะ
เฮ้ยโอวัลตินภูเขาไฟ
อร่อยเลย
ไม่กินแล้วกันเกรงว่ากินจะไม่ดีต่อสุขภาพ
ระวังเดินไปหามันแล้วกันเดินทำตัวผอมๆหน่อย เฮ้ยถอยออย
โอ้ชิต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 โอ้ขี้ โคลี่ขี้ โอ้ขี้แล้วงานเข้าน้ำอยู่ไหนน้ำน้ำน้ำไอ้วันน้ำอ้าว
There's no water here.
เก้อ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 
โอ้ ไปตายแถวไหนเนี่ย
ไกลอยู่อะเดินหันหลังมาเยอะอยู่อะ
โอเคเห็นละ เห็นละ เราทิ้งอุปกรณ์ไม่จำเป็นโอ้โห มันมาละ มันหายไปละ คือมาคนเดียวไม่ว่านะฮะ มีน้าแมนด้วย เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นการ ที พี ครั้งแรกนะฮะ <laughs> พิมพ์ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์
ทีพีเหรอ
ที พี เอส เอส อาร์ อี เอ็น แซด Tackle ซาซาแมงมุมมาแล้วออย
เคเคมาแล้วฮะจังหวะนี้
ออย ระวังข้างหน้ามี spider อยู่หนึ่งตัวถอย ถอย รักกัน
โอ้ชมี Ender ด้วย
อย่าไปมองหน้ามัน
โอ้ช เกอร์เกอร์ไปไหนแล้วเกอร์เฮ้ยเกอร์ไปไหนอ่ะ
ที พี Tackle ซาซา เอส เอส อาร์ อี เอ็น แซด ที พี Tackle ซาซา เอส เอส อาร์ อี เอ็น แซด ใครจะคิดว่า creeper มันอยู่ในหลุม
เกอร์ไปไหนอ่ะเกอร์
เฮ้ย
โอ้ชิตใครมองหน้ามัน
ออยสเกลอยู่ไหนอ่ะ ขอดาบหน่อย ขอดาบหน่อย ขอดาบ
ดาบ มีอันเดียวด้วยตอนเนี้ยไปแล้ว
ดาบหน่อย ลงมาลงมา แล้วเก็บของเราไปอีก
ไอ้ว่าดาบไอ้ว่าดาบ
อาดาบอ่ามีดาบอีกอัน
เกอร์
ฮะ โอเค โอเค thank you thank you
เกอร์เมื่อกี้จะต้องเขียวไปมั้งฮะขอถามความรู้สึกหน่อย
เฮ้ย ตื้นอกตื้นใจอ่ะ
ได้
สะอึกเลยอ่ะ
ได้กอดคนดังเป็นไงฮะ
ฮะ
ได้กอดคนดัง
คือ feeling นะฮะ แบบเดินลงหลุมมา creeper อยู่ข้างหน้าฮะ
<laughs> กอดคนดังฮะ
ลงมาปุ๊บประจันหน้าเลยอะฮะ
ดังจริงๆตึ้ม
แบบแบบลงมา อุ้ยเขียวเขียวโอ้มันก็แบบ อุ้ยใครวะ <laughs> มันก็แบบเอ้ยใครวะเอ้ยลูกใครวะระเบิดมัน
อุ้ยใครวะหน้าคุ้นๆรู้จักกันเหรอ ทักทายทักทายตึ้มคนดังคนดัง
เซเซฮัลโหลกันเออ
หมดแล้วเหรอตันเหรอ
หมดละ โอ้ คือใครจะไปคิดว่าแม่งอยู่ในหลุม <laughs> ใครจะไปคิดว่ามันอยู่ในหลุม โอ้ my god นะฮะแล้วก็อาจจะมีที
เออ
พี บ้างเป็นบางครั้งเพราะเนื่องจาก
เกอร์มีทอดปะ
มีมี
ทำเองก็ได้ไม่เป็นไรมีฐานเยอะอยู่
โอเค มีไม้ป่ะ มีไม้ป่ะ เรามีไม้อยู่โอเค
มีมีมี
โอเค ดีดีดีเออฮะ
จับมือคนดัง
เราจะเอาของกลับไปบ้านได้ไหม
โอ้สเกลสเกล
ไหนอยู่ไหน
ไอ้นะ
อยู่ไหน สเกลอยู่ไหน
ตีแล้วตีแล้ว
เราจะเอาของที่เราได้ในวันเนี้ยกลับไปบ้านมันจะถึงบ้านไหม
ไม่น่าจะถึงนะจากใจประเด็นคือทางขึ้นอยู่ไหนดีวะ
<laughs> เออ
หาเกอร์
ค้างคาว
ทางขึ้นอยู่ไหน
เออ Enderman ฮะ ขุดขึ้นเลยขุดเลยขุดเลยขุดเลย
ทางขึ้นอยู่ไหนดีวะ
ออยอยู่ไหน
อยู
อยู่ร่องน้ำป่ะ
่ ไม่มั่นใจแฮะหาชื่อเกอร์แบบ
ออยอยู่ไหน อ้าว
เกอร์อยู่ไหนอะ
ออยอยู่ไหน
เอาเจอเกอร์ละ
<laughs> เจอป่ะ โอเค ออยมานะรูนี้ อ่าฮะ เตรียมดาบไว้นะ เดี๋ยวปักทอดก่อน ขอเคลียร์ก่อน เดี๋ยวไม่ใช่ว่าสู้ Enderman ไม่พอ แม่งมี creeper มาด้วย หนึ่ง สอง สาม
ตายยัง
ออย มันหายไปไหนละ ไม่ได้ยินเสียงคำรามด้วยนะ เอ๊ะ
เออ
กวนตีนนะ
ตีแรงมากจริงๆหวังตรง
<laughs> มันคือผี
มันตีแรงมากนะเว้ยเกอร์ ตะกี้เลือดเกือบเต็มหลอดแล้วน่ะ
แรงแรง
ตีที่หมดหลอดเลยอะ
แรงแรง นับหนึ่งนะนะท่านผู้ชมถ้าสมมติถ้ามีผู้ชมมีปัญหาอะไรกับ Enderman กรุณาหันหลังชนกำแพงเอาไว้ และนับหนึ่งถึงสามสิบ เพราะ Enderman จะหยุดสนใจเราภายใน สามสิบ วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ สามสิบ วิ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ถึง ถึง สามสิบ โอเค ถ้าถึง สามสิบ ปุ๊บ
ว้าย อ้าวกิปป้า ไอ้เขียว
โอเค เดี๋ยว ที พี ให้ ที พี เอส เอส
เจอเขียวกลางป่า
อาร์อี เอ็น แซด ทักเกอร์ ซาซา เอาของไป
เมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหมอะไรอยู่บน status bar ไม่เห็นนะ
เต็มเต็มเลยแหละ ไม่มีอะไรต้องพูดกันอีกแล้ว จริงๆ เห็นเต็มเต็มเลย
ไม่รู้ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่ที่เรา
ชัดเจน เห็นเลยอะ บอกนับหนึ่งถึงสามสิบ ตืม บ้านแบ่งมา
ฮะ
บ้านแบ่งมา
ไม่ไม่เดินมาไกลแล้ว เดินเดินมาลงจากต้นไม้ปุ๊บจ๊ะเอ๋
<laughs> เดี๋ยวทำเป็น อ่า วิธีการสู้กับ เอ๊ะ มัน
ไม่เป็นไรไว้อยู่โอ้เกิดระวัง
อะไร มีอะไร
อ่าลึกมาก
เรายังไม่ได้เดินตาม
เจนสัมผัสได้ค่ะถึงพลังงานที่ลึกมาก
ไม่ได้เดินตามเลย
อยู่ไหนอะ
กำลังขุดแร่เหล็กอยู่ ขอบคุณ
ระวังเกอร์เจนสัมผัสได้ค่ะถึงพลังงานที่ลึกมาก
อย่าเดินตัดหน้านะ น่ะ พูดไม่ขาดคำแม่ง
เอ๊ะ
<laughs> โอเค
ลึกไหมคะลองไหมคะเดี๋ยวตีลงไปให้ค่ะ
ไม่ต้อง เอ๊ะตรงนี้มีรูเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งมีเพื่อนโผล่มา เอ่อ เฮ้ย โทษ
น้องเขียวเหรอ
ฮะ จะบอกว่าค้างคาว
อ๋อ
แต่ค้างคาวเวลาบินมามันเอาหน้าโผล่มาเต็มเต็มหน้า
ไอเราได้ร่องเขียว
มันน่ากลัวกว่าเขียวอีกตอนมันเอาหน้ามาหาใกล้ๆเราอะ
จุบหน่อยจุบหน่อย เกอร์อยู่ไหนวะ
ตอนมันมามาอยู่ใกล้เราอะเหมือนตัวเลยแต่มันแบบคือถ้า creeper มันจะค่อยๆเดินมาใช่ไหมแต่เนี่ยแม่งมาแบบ เหมือนแบบจะมา แดกหน้าเราอะไรประมาณเนี้ย
เกอร์อยู่ใสอะ
ตกใจ ฮะ
ตอนนี้เกอร์อยู่ใส
อยู่ ไม่รู้อะ <laughs> ขุดแร่ถ่านอยู่
อ้าว เราเจอละ
โอเคเฮ้อ
เห็นชื่อแล้ว
เออข้างล่างทะลุ ข้างล่างจะไปข้างล่างหรือจะไปตรงไหนดี
ไปตรงนี้ก็ได้
โดเหล็กแบบเหล็กยิ่งขาดแคลนอยู่ช่วงนี้
นี่เลย
เหล็กขาดแคลนถ่านก็ขาดแคลนขาดแคลนหมดทุกอย่างอ่ะเพราะมันไม่ให้เราออกจากบ้านเลยไอ้หมวด hard เนี่ย
เล็กขาดแค่คุยกับแฟนก็ต้องรับไฟ
เหรอ เหล็กขาดแคลน มันแบบถ้าจะลงเหมืองเนี่ยอย่าลงไกลเลย เพราะถ้าลงไกลปุ๊บมันจะมีปัญหาเออจริงๆอ่ะออยเราควรจะเอาเตียงมาด้วยรู้ป่ะ
เซฟ
เอาเตียงอ่ะก็คือมาเป็น checkpoint ประมาณเนี้ยแต่ถ้าจะกลับบ้านก็คือเดินเอาอย่างเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรเรามีเรามีเสาอากาศอยู่ที่บ้าน
อ่าฮะ
<laughs> เสาอากาศ
โอเค
เฮ้ยขอตังค์ได้เลยทางนี้
ตันนั่น
ถูกต้อง ทำบ้านแบบ
อืม
เจอเหล็กละหมดแล้วมั้ง
ใช่ ขุดอยู่เนี่ยขุดเหล็กอยู่ โอเค นี่คือ feeling ของการลงดันในหมวด hard เออ สองตัวหยุดอย่าอุดอู้ โอ้ย
ไม่ให้มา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  เกือบแล้ว